สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านที่ดีตอนรับท่านกลัู่นช่องตูบีวีท h a n n e l อะ่ะันก็เป็นเรื่องงานยามที่เราจะมาแคสเกมครั้งแรกในช่องตูบีวีท่านะเออเป็นชิปแรกที่นั่นทเ,เที่ยวาจะแคสเกมมบาง l ิเจนซ์อ่ะก็นเนี๋ยเราก็เข้ามาที่เกมมบาบ้ากันเลยจะการทำการซื้อฮีโร่สะออ ก็เขาเก็บมาเป็นทีเย่าพอวันนี้เราก็จะมาซื้อฮีโร่กันก่อนที่เราจะซื้อก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดซับสไครป์ก็เป็นกำลังใจกันเนี่ยตัวอื่นเราจะมาซื้อยูทิสซินส่วนกันตัวละครที่เราเลือกก็คือบักเออเออวิจงอาจารเออบักมังกรนี่แหละที่เราจะเลือกไปซื้อเขาเลยมาเขาซื้อแล้วนะซื้อแล้วนะ ก็เงินเหลือครับอื้อเจะโลสโคบก็ดีครับอื้อตวิมามาที่ฮีโร่ตัวที่สองกันเลยเราจะซื้อตัวนี้ทำาจะซื้อตัวนี้ตัวนี้ถ้าจืดประผิดก็คือมันจะให้เป็นตัวฟรีเพราะว่าเขาไปได้เิ่นเกมไงือก็คนดีไม่ติดเกมมะมาก็ดเดนเขาก็จะกดสั่งซื้อเลยเราจะสั่งซื้อด้วยแตมสดไป เอ้าเกิดยังไงล่ะครับมาเอ้าก็ซื้อฮิโร่ก็คุ้มเกิดมครับนึงในโลตโคก็ดีชิปฮารดเลยมาไปฮิโร่ตัวที่สองเราจะเอาก็คืออันนี้เอสเมอรันดาที่เราจะซื้อเออกดไปเพราะมันชุบพันพันเพลงอ่ะ còn lạc lãi con đi còn cảm ơn yêu mặt câu này không lưu tuya ạ sắn mặt còn tuya thừa, tuya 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 อ่ะก,ก็ขอเป็นฮโโันโซโละกันดีกว่าทนายดีกว่า a few m อ่ะขอฮันโซรักกันไปอีกแล้วหรอซื้ออีกแล้วหรออื้อ

shabu less smoke here, by the way, my ช้างมันลกักกันนี่ค่อยซื้ออะน,นังเจ้าเขาซื้อฮีโร่แล้วเราขออัพเอ็นบมในหนึ่งก่อนอ้อก็เงินเหลือมาเอ้าจำรือหลอเพิ่งเล่นอยองนะแล้วก็เอ็นบมเวจอ้อก็อัพเอ็นบมน,นักหิงในหนึ่งเลเวลเกกอ้าก็ซื้อนะ เรไปซื้อเอ็นเบมก่อนนะอ,อ๋อวเวทจัดจันแล้วหรอร่วมกันเรียนนะวันนี้นะเรื่องเราประมาณก็จะจบเพียงเท่านี้แล้วอือสำหรับครทียักยอกเหนคลิคลป่องกะฝากคอมเมนต์เลย่วงนี้เขาตันนะ โมโหจะเห็ดคลิดยังเฮ้ยตันเกินมาแถมนักกันเดี๋ยวแถมนะอืมซื้อสกินให้ควินหือหุบหกหรือมาโอ้ไม่ได้เข้าโดนเตอร์วันนี้เราจะบริจัดโจมเพราะว่าเราจะมาซื้อสกินให้ควิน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 เยสตัวอะไรเนี้ย เมือนนกันล,ลย <laughs> ขอเป็นตัวนี้ละกันสีฟ้าก็สวยเหมือนกันนั่นนี่อสีฟ้าก็มักคือกันเดรสกินโปงงามมักซี่ซื้อซ <laughs> ืตัดสินใจเราเอาเจ้าตัวนี้ <laughs> ก็ตัวนี้ก็น่าจะสวยสุดนะคือเพราะว่าไม่มีเงินเติมไงก็ <Yeah. S 1> <laughs> คอนเพ็ดเอาอะ่ะเออ <laughs> มาซื้อเลย <laughs> เดี๋ยวเดี๋ยวมาเบิดเผยก่อน นี่คือป้าเก๋ๆของเรากักเกินมา before กับ after นะอือมาจะซื้อเลยกดเข้าไปเอาสวยเกินควีนเอาก็สวยนะอือไ้สกวินค e e n แล้วต่อไปก็จะทอนทอนพิษนะอือ Pontetsu King. A few moments later. ต่อไปกี่ก็จะอัเปเดกานะ้านั่นเองเพื่อให้มันชิ์เนียเราจะไปสาธิตวิธีการบุก <Yeah. S 1> เป็กเกียนเขาบุก อ๋อคนเต็มมันหลอกไปไปบุกกันเลย A few moments later เจมส์าที่เหมาะสมในการจบดีของเขาเดี๋ยวกันว่าจะลงมันไหน พี่ก็ไม่พูดเยอะนะพี่จะเอานี้เลยนะคือแวไปจะปล่อยเบอร์เขาจะปอยยักษ์มตเขาจะปล่อยของที่กบเปต่อแล้วจะปล่อยแลวเป็น เอาแบบเดียวก็ห้าดาวแล้วหรอสัมนะเอาแบบเดียวก็สามดาวแล้วหรอ อื้มอ,อ้าวชามดาวเชยแตกแล้หล่อ,อ,ลอนัดเดียวเองนะอื้มนละชิ้นเนี่ยแต่ล้หล่อนัดเดียวเองนะอ้าวขิงหน้าเฮียจัง เ่ยก็ดืมซีคอนนะอื้ออ่ะคลิปนี้ก็จะเป็นเท่านี้แล้ให้เพี่มากก็ฟักคนใดคนใช้ก็ส r i ครก็เป็นกําลังใจกันเอยแล้วพายสี่ยากให้คลิปมันย่งมากับ ฝากกไดไลค์กดแชร์กดสมัครกันฟังคอมเมนต์นเรื่องราวโดยประมาณก็จะจบเพียงเท่าน,นี้สำหรับใครที่มากรับฟักดไลค์กดแชร์กดสมัครก็เป็นกำลังใจกันได้เดี๋ยวคลิปรีวิวโทรศัพท์ในนี้ก็จะมาให้ไหวๆเดี๋ยวก่อน,นั้นเราจะเฮดคลิปเกมมิ่งเคสแล้วก็แบตเตอรี่เคสสำหรับใครที่มากรับฟักดไลค์กดแชร์กดสมัครก็เป็นกำลังใจกันได้สำหรับคลิปนี้ก็บ๊ายบาย